สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ บุ้ยพี่น้องครับ มุ่นอุ้ยปุ้ยแหลกเอเล่อีกแล้วครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ ที่เคยแฉก้องวายุนะครับ มีลูกครับพี่น้องนะครับ รอบแรกครับ รอบนี้เอาอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ แฉอีกครับ ล่าสุดนี้มีลูกสองคนครับพี่น้องนะครับ ก็คือเอาง่ายๆก็คือว่าตอนเนี้ยมีเมียสองคน แล้วก็มีก้องวายุน้อยเนี่ยสองคนครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดก็แฉมาแบบซี้นะครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดนะครับ ทางเพจอีจี้นะครับ เพิ่นก็โพสต์ด่วนแบบซี้ครับพี่น้องนะครับ ทองแท้ไม่แพ้ไฟ มีคนพยายามแฉก้องวายุอีกรอบนะครับ ว่ามีลูกอีกคนจากอดีตอีกเมียหนึ่ง กูสืบมาให้ละ มีจริง ชื่อน้องก้าวนะครับ 1 ขวบ 8 เดือน กำลังรอคุยกับคุณแม่เด็ก คำถามคือเกี่ยวอะไรกับค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ เพจอีจี้เพิ่นก็ออกมาโพสต์แบบซี้นะครับ บอกว่าไปสืบมาแล้วมีจริงครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าเรื่องนี้ยังไม่ 100% นะครับ ต้องรอก้องวายุกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ เพิ่นออกมาชี้แจงก่อนครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่อง FC นะครับ ที่เคยได้ยินข่าวนะครับ ว่าก้องวายุนี่มีลูกนะครับพี่น้องนะครับ ก็แห่ให้กำลังใจคือเก่าครับพี่น้องนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าถึงมี 10 เมีย 10 ลูกก็มักคือเก่านะครับ สนับสนุนคือเก่าซั่นพี่น้องนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่ามันเป็นเรื่องอดีตนะครับ ปัจจุบันสำคัญที่สุด สู้ๆ จ้านะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า โอ้ย ข้อยแฮ่งมัก มีลูกข้อยก็มักคือเก่า สนับสนุนคือเดิมนะครับ พี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ ก็คือคอมเมนต์บางส่วนของ FC นะครับ ก็ยังให้กำลังใจคือเก่าครับผม พี่น้องมีความคิดเห็นจั่งใดในเรื่องนี้ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปหนุ่มอ๋องได้ครับผม เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารดีๆ เดี๋ยวจะเอามาฝากอีกรอบหนึ่ง คลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ